เสริมทักษะวิชาการศึกษานะครับ ข้อ 1 motivation คือ การจูงใจนะครับ ข้อ 2 authentic assessment คือ การประเมินตามสภาพจริงนะครับ ข้อ 3 CAI Computer Aided Instruction คือ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ ข้อ 4 Innovation คือ นวัตกรรมนะครับ ข้อ 5 Active Learning คือ การเรียนรู้แบบกระตือรือร้นที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ข้อ 6 Passive Learning คือ การเรียนที่เน้นครูเป็นสำคัญนะครับ ข้อ 7 PLC Professional Learning Community คือ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะครับ ข้อ 8 Deductive คือ การสอนแบบนิรภัยจากหลักการให้ตัวอย่างไปทำนะครับ ข้อ 9 Inductive คือ การสอนแบบอุปนัยจากตัวอย่างสรุปเป็นหลักการนะครับ ข้อ 10 Psychology คือ จิตวิทยาวิชาที่ว่าด้วยการศึกษาพฤติกรรมมนุษย์นะครับ ข้อ 11 Philosophy คือ ปรัชญาการศึกษานะครับ ข้อ 12 Maturation คือ วุฒิภาวะนะครับ ข้อ 13 Cognitive Domain คือ พุทธิพิสัย ความรู้ ความจำ ข้อ 14 Psychomotor Domain คือ ทักษะพิสัยการปฏิบัตินะครับ ข้อ 15 Affective Domain คือ จิตพิสัย เจตคติ ความรู้สึก คุณธรรม ข้อ 16 Brainstorming คือ ระดมพลังสมองนะครับ ข้อ 17 Role Playing คือ บทบาทสมมุตินะครับ ข้อ 18 Field Trip คือ ทัศนศึกษานะครับ ข้อ 19 Cooperative คือ การเรียนแบบร่วมมือนะครับ ข้อ 20 Integrate คือ บูรณาการนะครับ